บ วันนี้นะครับก็จะมาทักทายกันตอน นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนเข้าดูเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามารับชมแล้วหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คนที่เข้ามารับชมนะครับ ห่างหายนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ สำหรับช่อง pim family นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้ามารับชมกันเยอะๆเลยนะครับ นานๆแล้วไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้ลงคลิปสองคนดูแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมขอบคุณครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งนะครับ เกี่ยวกับช่อง pim family นะครับ หลังจากที่โดนปิดกั้นนะครับ โดน YouTube ปิดการสร้างรายได้นะครับ ก็จะครบปีแล้วนะครับ ยื่น 3 รอบแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็ได้มาทำคลิปพระนะครับ ผมตำนานเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าต่างๆ ก็รู้สึกว่า จะทำยากพอสมควรนะครับ เรื่องอุปสรรคหลายๆอย่างกับเวลานะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้จะเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ ความบันเทิงทั่วไปนะครับ ไปเที่ยวสถานที่ไหนก็จะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกับเจ้าลีโอนะครับ เจ้าลีโอนะครับ คอนเทนต์วันนี้นะครับ รี นักขี้อ้อน ลีโอ มาลีโอ มานี่ เร็ว เร็ว ลี อยู่ไหนครับ อยู่ไหน ลีโอ ไปไหนแล้วเนี่ย เร็ว เร็ว มานี่ลูก เร็ว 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 อยู่ไหน ไปหาขุดอะไรอยู่ มันมืดแล้วนี่ ทักทายเลยลูกมา เร็ว มา นะ สวัสดีครับก่อนนะ ทักทายกล้องก่อนลูก สุนัขขี้อ้อนนะครับ ทักทายกล้องลูก เออ สุนัขขี้อ้อน สุนัขแสนรู้นะครับ ใครว่างก็เข้ามารับชมได้นะครับ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้เข้ามา2คนนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ2คนนะครับเรีย หิวข้าวยัง มานี่ มาทักทายมาเล่นออกกำลังกายมาเร็วจะทดสอบกำลังขาเจ้าลีโอนะครับมาลีโอเร็วลีมานี่ก่อนเร็วลี โอ เดี๋ยวโดนแสเลยเนี่ยมาเร็ว มาเล่นกันก่อนนี่มาข้ามมาแล้วไม่อยากจะเล่นแล้ว ลีมานี่
พ่อเอาเดี๋ยวน้อง
เร็วลี ลีไปกินอะไรอีก เดี๋ยวกรอบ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  มาไม่มาจะแกล้งจะพาแกล้งดีโอนะครับวันนี้ จะพาแกล้งดีโอนะครับไม่ได้เล่นกับมันหลายวันแล้วมานี่ มานี่ขยับมานี่ลูกขยับมานี่ นั่งลง วันนี้ได้ออกนอกบ้านไหมครับ ได้ออกนอกบ้านไหม ได้ออกนอกบ้านไหม ได้ออกไหมมานี่มานี่มานี่เดินมาหาใกล้ๆกล้องมา มาขึ้นมาขึ้นมาทักทายกล้องก่อนหน่อยมาเด้อ ตรงนี้เร็วกระโดดสูงเร็วทักทาย1 2สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นหมาขี้อ้อนนะครับลีโอ ขี้บ่นด้วย จะบ่นยังไงจะทดสอบให้ดูมานี่ จะบ่นยังไงมานี่มานี่มานี่ สวัสดีครับกล้องด้วยมีคนเข้าดูมานี่เร็ว ดูนะครับว่ามันขี้บ่นยังไงมานี่นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงก่อนเร็วมา มานี่นั่งลง บอกไม่นั่งใช่ไหมตีตูดเลย ไปเที่ยวไหนมาวันนี้ได้ไปเล่นไหนมาฮะ ได้ไปเล่นไหมได้ออกนอกบ้านไหม ออกไหม มันบอกว่ามันไม่ได้ออกนะครับท่านผู้ชมมันบอกว่ามันไม่ได้ออกนอกบ้านนะครับเจ้าดีโอนะครับ นั่งขี้บ่นอยู่นี่นะครับ มานี่มานี่แกล้งต่อมานี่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  ได้ไปไล่เด็กไหมได้ไปไล่เด็กไหม ฮะได้ไปไล่รถไหมวันนี้ ตอบ ไม่ตอบใช่ไหมตอบมาได้ออกบ้านไหม ฮะได้ออกไหมมาทักทายกล้องดีๆครับมาทักทายกล้องดีๆเป็นสุนัขที่น่ารักมากๆนี่อายกล้องนะครับต้องหลบกล้อง อยู่ข้างหลัง มา มานี่มานี่มานี่มาดีๆมาดีๆมาดีๆเดี๋ยวจะตีตูดเลย ขี้อ้อนชอบแกล้ง นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนสอนให้นั่งนั่งยังไงมานี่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 มาขยับมาลูกขยับมาขยับมา ฟังนะครับขยับมาขยับมานี่ ขยับมานี่นั่งลง มานี่นั่งลงก่อนมาเร็วมานั่งก่อนลูกมา นั่งก่อนนั่งนั่งลง หน้ากล้องอยู่นู่นแต่หันมานี่นั่งลงนั่งลง น่าขี้อ้อนน่าสงสารนะครับ ชอบเล่นนะครับ ชอบขี้เล่นด้วย แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือลอยออกนอกบ้าน แล้วก็ไปหาอะไรกัดไก่เพิ่นแม่นบริโอ ไปกัดไก่ไหม เดี๋ยวจะลองแกล้งน้องดูนะครับ น้องจะว่ายังไง มานี่ ชอบไปกัดไก่ใช่ไหม มานี่มานั่งลงดีๆ เร็ว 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 มานี่ขยับมา จะแกล้งน้องก่อน มาเร็ว นั่งลง นั่งลง ไปไหนมาวันนี้ ไปไหนมา ไปไหนมาวันนี้ ไปไหน ฮะ อ้าปากไม่ตอบแล้วไปไหนมา หืม ไปไหนมา ขยับมาเข้ากล้องลูกขยับมาเข้ากล้องมานะ นะ ขันคำมาเพิ่นกับว่าอยากเล่นนะครับนะมาทดสอบความ ทดสอบนี่ก่อนลูกมา มาทักทายดีๆลูก สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้จะเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วนะครับ คือจะมาเล่นกับลีโอนะครับ สุนัขขี้อ้อน สุนัขขี้ดื้อนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาก่อนลูกมาปิดคลิปก่อนลูกมาลูกมาปิดคลิปก่อนลูกมาเร็วมานี่มานี่มานี่เร็ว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 งั้นไม่เล่นด้วยเร็ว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 อืดอาดอยู่ได้มาปิดคลิปยังไงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงเอามือมา มาปิดคลิป มา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไลฟ์นี้พรุ่งนี้จะ ถ้าคันเล่นตอนกลางวันเนี่ย แกจะขี้เล่นมากนะครับแกกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดินสองขาได้เลยครับ แต่วันนี้ค่ำแล้วแกจะง่วงนอนนะครับ สวัสดีครับนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันไลฟ์หน้าขอบคุณครับ เดี๋ยว เร มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ปุ๊บ